เมื่อมีมือประหลาดโผล่ออกมาจากชักโครก และกำลังจะฆ่าคน เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ เรื่องราวเริ่มต้นในเช้าวันหนึ่ง เมื่อบองซูได้เห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างในห้องน้ำที่บ้านของเขา มีมือสีดำอันน่าขนลุกกำลังยื่นออกมาจากชักโครก เขาตกใจจึงรีบเรียกภรรยาให้มาดู เธอนึกว่าเขาลืมหยิบกระดาษชำระจึงไม่ยอมดู จนบองซูชี้ให้เห็นชัดๆ เธอพยายามเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เห็นมือสีดำที่มีเล็บยาวแหลม แต่แล้วอยู่ๆมือนั้นก็ขยับเองได้ เธอตกใจกับภาพที่เห็นจนเป็นลมล้มหมดสติไป โชคดีที่บองซูรับตัวเธอไว้ได้ทัน เขาพิงเธอไว้กับผนัง แล้วตรวจพบว่าเธอแค่หมดสติ จากนั้นโทรหาตำรวจเพื่อรายงานเหตุ พอวางสายกริ่งประตูก็ดังขึ้น เขาลุกขึ้นไปเปิดประตู แต่ภรรยาก็ล้มลงเองแบบไม่ได้ตั้งใจ ที่หน้าประตูบ้าน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร เขาเพิ่งรับแจ้งจากตำรวจ เลยแวะมาตรวจดู บองซูจึงพาไปที่ห้องน้ำรปภ.ถึงกับต้องตกใจ เขาเรียบตรวจดูอาการของภรรยา แต่บองซูได้อธิบายว่าเธอช็อก พร้อมมือในชักโครก เมื่อรปภ.ได้เห็นมือนั้นก็ยิ่งหวาดกลัวขึ้นไปอีก รปภ.คิดว่าบองซูเป็นคนทำร้ายภรรยาตัวเอง และจัดฉากเรื่องนี้ขึ้นมารปภ.จึงคว้าไม้ดูดซ่วม และทำท่าจะเล่นงานบองซู แม้บองซูพยายามจะอธิบาย แต่รปภ.ก็ยังไม่เชื่อ และทันใดนั้นเสียงกริ่งดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ทีมกู้ภัยก็มาถึง บองซูบอกว่าให้รปภ.รอนิ่งๆอยู่ในห้องน้ำก่อน แต่รปภ.ก็อยากจะรู้ให้ชัดๆว่ามือนั่นคืออะไร บองซูได้เล่าเหตุการณ์ให้ทีมกู้ภัยได้ฟัง ว่ามีมืออยู่ในชักโครก ทุกคนทำหน้างง แต่ก็เข้าตรวจพื้นที่ เมื่อถึงที่หน้าห้องน้ำสิ่งแรกที่เห็นคือรปภ.ที่กำลังนอนสลบอยู่ เจ้าหน้าที่รีบเข้าควบคุมตัวบองซูเอาไว้ก่อนเผื่อเป็นคดีอาชญากรรม เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูแล้ว พบว่ารปภ.ได้เสียชีวิตแล้ว แต่ภรรยาของเขายังไม่ตาย แค่หมดสติ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสังเกตเห็นมือในชักโครก บองซูก็ย้ำว่าเขาไม่ได้ฆ่าใคร เจ้าหน้าที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐาน และได้จะลองพยายามดึงมือออกจากชักโครก แต่ในขณะที่เขายื่นมือเข้าไปใกล้ มือปีศาจกลับคว้ามือเขาไว้แน่น จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปช่วยกันดึง ทั้งสามดึงสุดกำลังจนหลุดออกมาได้สำเร็จ แต่มือปีศาจกลับกระตุกขึ้นอย่างแรง และพุ่งขึ้นมาคว้าตัวเจ้าหน้าที่ไว้ และยกตัวเขาลอยเหนือพื้น ขณะที่ทุกคนได้แต่ยืนมองด้วยความตกใจ ก่อนที่มือจะสังหารเจ้าหน้าที่จนตายกลางอากาศทันที หลังจากนั้นมือก็กลับไปอยู่ที่เดิม ในตอนนี้ทุกคนเชื่อไปในทางเดียวกันแล้ว พวกเขาตัดสินใจจะออกไปขอความช่วยเหลือ แต่ประตูเปิดไม่ได้ เพราะมีมือปีศาจอีกอันที่ขังพวกเขาไว้ไม่ให้ออกไปได้ เจ้าหน้าที่พยายามจะโทรขอความช่วยเหลือแทน แต่ก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย เจ้าหน้าที่จึงโมโหเลยโยนโทรศัพท์ลงไปในชักโครก แต่มือปีศาจก็รับไว้ได้ และโยนกลับมาใส่ โชคดีที่เขาหลบได้ทัน เกือบทำให้รอดตายอย่างหวุดหวิด แต่แล้วเจ้าหน้าที่ก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เมื่อไม่กี่วันก่อน พวกเขาได้พบศพผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในท่อระบายน้ำและมือของเธอถูกตัดออก เรื่องนี้อาจเชื่อมโยงกัน ก่อนที่พวกเขาจะสังเกตเห็นว่ามือของรปภที่ตายไปก่อนหน้า ได้กำลังเปลี่ยนกลายเป็นมือปีศาจและได้ขยับนิ้ว จนทุกคนต้องถอยออกห่างเพราะความตกใจ ในขณะเดียวกัน อยู่ๆเจ้าหน้าที่อีกคนก็ไอเป็นเลือด ก่อนจะหมดสติไป แม้ว่าพยายามจะปั๊มหัวใจเท่าไหร่ก็ไม่ฟื้น ทั้งหมดจึงสรุปได้ว่า ใครที่ถูกมือปีศาจแตะจะติดไวรัสมรณะ บองซูพยายามหาขวดสเปรย์ฆ่าเชื้อที่พอหาได้ จากนั้นก็ทดลองฉีดใส่มือของรปภก่อนที่มือจะเกิดบางอย่างขึ้น ดูเหมือนมันได้ผล เจ้าหน้าที่จึงบอกให้ปลุกภรรยาให้ฟื้น ในที่สุดภรรยาเขาก็ฟื้นขึ้นมา แต่พอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอก็กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เขาจึงตบเธอเพื่อเรียกสติ แต่เธอก็ตบสวนทันที ต่อมาเจ้าหน้าที่คนเดียวที่ยังรอด ก็โยนขวดน้ำยาฆ่าเชื้อมาให้ แล้วตะโกนว่าลุยเข้าไปจัดการฉีดเลย แต่ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่หมดสติอยู่ก็พุ่งเข้ากัดขาเขา บองซูรีบวิ่งเข้าไปเทน้ำยาทั้งขวดใส่ มันได้ผล เจ้าหน้าที่ยังรอดตายอยู่ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาได้ติดเชื้อไปแล้ว พวกเขาคิดแผนสุดท้าย คือจุดไฟให้โทรศัพท์ระเบิดประตู เพื่อทำให้ประตูเปิดออกและหนีออกไป บองซูได้พยายามหาไฟแช็กจากศพของเจ้าหน้าที่จนทำได้สำเร็จ แต่อยู่ๆมือปีศาจก็คว้าหัวเขาไว้ เขาจึงโยนไฟแช็กให้ภรรยาแทน เธอจุดไฟแล้วฉีดสเปรย์ผ่านเปลวไฟ กลายเป็นอาวุธใช้พ่นใส่มือปีศาจและช่วยบองซูออกมาได้ ต่อมาบองซูเล็งพ่นไฟไปที่โทรศัพท์ และไม่กี่วินาทีต่อมา โทรศัพท์ก็ระเบิด และเจาะจนทะลุประตู ในที่สุดก็เปิดประตูห้องน้ำได้สำเร็จ แต่เมื่อออกมาด้านนอกก็พบว่ามีมืออีกจำนวนมากที่ขวางทางพวกเขาอยู่ ทางด้านของเจ้าหน้าที่คนสุดท้ายก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน สุดท้ายทั้งคู่ก็คิดแผนเด็ดทำคบเพลิงไฟที่เปลวไฟใหญ่และแข็งแรง ก่อนจะค่อยๆจัดการเผามือปีศาจและผ่านทางไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็สามารถหนีออกมาได้สำเร็จ และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ